อะไรของมึง
Wow.
อะไรของมึงค่ะ ตายหนึ่ง ว้าย โอ้ยมันวิญญาณตามติดช่วยด้วย นี่แน่ เอาละค่ะสวัสดีทุกคนนะคะพบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ววันนี้นะคะ Warkyrie จะมาเล่น LeBlanc Faker นะคะ Risen Legend LeBlanc เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูท่าวาร์ปกันเลยแก ว้ายสวยมากฟับฟับฟับ โอ้โหคือสวยจึงอีดอกคือสวยจึงจึงจิตจึงใจเวอร์ยังไงทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเรามี live stream เวลา 6 โมงเย็นนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่าลืมมาดูกันนะมาจอยมาลงแรงแต่ขำกันนะทุกคน อุ๊ยสวยจริงสวยจริงทุกคนทำเป็นเล่นนี่หยิบไฟหยิบไฟ
For my next
อุ้ยสวยนะ
I'll make their life bar disappear.
นี่ค่ะไม้กวาดไม้กวาดเวอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีเฮียนี่แม่งเป็นเฮียอะไรฮะ เอา นี่กูเตรียมมาด่าเด้อโส
What a treat.
นี่เอา เอา อีเด็กเฮียนี่ เอาอย่าอยู่กับมันมาเปรี้ยวกับกูนะ อะไรมึง อุ้ยอ้าย <laughs> อีแก่เอ้ยไม่ตายสักทีเลือดเยอะอะไรขนาดนั้นนะกูอะเลือดเยอะกว่ามันแต่ทำไมมันแรงกว่ากูวะแล้วทำไมเวทมันเยอะกว่ากูวะกระเทยนี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยช่วยด้วยเจ็บมากกูเจ็บมาก อุ้ยอุ้ย อุ้ย อีโง่อีกระเทยอีควายอีกระเทยอีกระตุ๊ดมึงหิวนักใช่ไหมมึงก็เจอกู นี่กูออกอันนี้เลยนี่กูออก Dark Seal เลยกูมั่นใจว่ายังไงกูก็สู้มึงได้ค่ะอย่ามั่น คือไปช่วยอยู่คือไปช่วยอยู่ คือไปช่วยอยู่คือไปช่วยอยู่ โอ้ยขอโทษนะจ๊ะคุณเจ ยังไงมึงอะ อีกระเทยอีกระเทยอุ้ย อุ้ยเอา อีนี่เอา มึงมันเจ็บอุ้ยมันเวล5แล้วอีดอกอุ้ยมันไปไหนไม่รู้ว่า อุ้ยเอฟเฟกต์สวยมากทุกคนมันลงล่างหรือเปล่าระวังนะ ว้ายกำลังไปกำลังไป เอาอีนี่ก่อนอุ้ย กูโดนหัวใจกูโดนหัวใจอุ้ย อะไรของมึง
Wow.
อะไรของมึงคะอะไรของมึงอีตูด อีกระตูดอีบ้านนอก มาละอีลีโอนา อย่ามั่นนะคะ อุ้ย อย่านะของฉันเอาของเพื่อนอีดอกจะไปล้าเขาอีกสลือมากว้ายอีฟมาอีฟมา อุ้ย ว้ายลองไปด้วย เอามัน ว้ายเลิศเอาอีไคสะกูตายแทนอีดอกหนามอารมณ์เวอร์ อุ้ยกูรักอุ้ยอุ้ยขอโทษโอ้ยอุ้ย sorry อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษอุ้ยพิมพ์ก่อนขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจรัดปูนะคะพี่หนูเห็นมันเลือดน้อยหนูเลยช่วยตีพี่แต่หนูไม่คิดว่าหนูจะได้เงินน่ะแต่ไม่เป็นไรพี่หนูได้ของ2ชิ้นพอดีนี่ได้รูเดนแล้วนะมันหาอีดอกมันเวล6แล้วว่าอีไซรัสกูเวล4อยู่เลยอะ แต่เมื่อกี้ เอาไอ้มันก๊อปอติกูอีประหลาดกำลังไป โอ้ยอย่าล้านหนูทำไมพี่จะล้านหนูทำไมอ่ะ อะไรอ่ะพวกมึง
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
มันน่ามั่นใจอ่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะอีธัญญาอีนาเฮีย
เอาอีกแล้ว อีดอกนี่เขาเล่นเป็นทีมค่ะ เขาเล่นเป็นทีมค่ะหนูเขาเล่นเป็นทีมค่ะลูก เขาเล่นเป็นทีมค่ะอยู่กูอยู่ได้หรืออีดอกว้ายจบแล้วเหรอคืองงไวมาก เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันตาที่2เลยค่ะว่าจะเลิศขนาดไหนอ่ะอีดอกจบไวมาก ตายไหมเลิศว้ายนี่นะคะเลอบังตัวแม่กำลังไปแม่ ตายหนึ่ง ว้าย โอ้ยมันวิญญาณตามติดช่วยด้วย นี่แน่ นี่แน่ อย่ามั่นอีควายอุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะเนี่ยว่าไม่ได้ skin แบบ skin นี้ ก็สวยนะทุกคนเอาดีๆไม่ได้ย่ำแย่นะมันเอามังกรปะเนี่ย ตายไหมตายไหมนี่แน่ ว้าย assassin สาวเวอร์กูงงว่ามันเอามังกรปะแล้วลีซินกูไปไหนอะ
Hi.
อุ๊ย What What Unstoppable เวอร์แล้วลีซินไปไหนอะหลุดเหรออีดอก ว้ายลีซินหลุด
Trust me.
อุ๊ย อีดอกคืออีลีซินกูอ่ะคือไม่มาสักเลนอีดอกกูวิ่งรอบ map แล้วดิอีดอกเอ้ยแอบเลย
What
โอ๊ยกูทำ combo อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันไปไหนวะ กระโดดไปไหนวะ เอ้า เอ้าเลิศ
Surprised to see me?
นี่แน่ นี่แน่ ไปไหนไปไหนอีกระเทยรักอยู่ไหน อีกระเทยรักไปไหนหึ มันไปไหนวะ อุ๊ย อีกระเทยรักคือแรงมากอีดอก หาไม่เจอเวอร์ อ๋อย
Tricky.
นี่กูขอบูบับคืนค่ะ กูขอบูบับคืนนะคะ อุ๊ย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 
Looks can be deceiving.
อุ๊ยใจเย็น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  ใจเย็น ช่วยด้วย อย่า
กันไหม ไม่เข้าใจ
กูกระโดดสั้นมากกูเวอร์ไปอะมึงกูเวอร์อะอีดอกกูเวอร์เกินอะคุณเจ๊เข้าใจปะอีดอกคือแบบลงล่างแบบตัวแม่ นี่ตายจบดับอนาถอีกระเทยโคกิไม่รู้เอ้า โอ๊ยคือกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย